หน่วยปริมาตรและน้ำหนัก การทดลองการจมการลอย และเรือขนสมบัติค่ะ แจกแก้มหมุนไปสองทางเลยค่ะ อ่าพร้อมแล้วนะคะปรบปรบตีตีตีปรบยกวางปรบปรบ ไม่ได้ยินเสียงพี่คนเก่งเลย ฉันชอบกุหลาบพร้อม อ้าวดู บีดูบีดู บีดูบีดูบีดู บีดู บีดู บีดูบีดูบีดูโอ้ฉันชอบกุหลาบฉันชอบดอกดาโฟเดลฉันชอบภูเขาใหญ่และชอบเนินเขาเล็กๆแสงระยับดวงดาวคราวตะวันหลับตาดูบีดู บีดู บีดูบีดูบีดู บีดู บีดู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 พี่ปลาดาวนอนอาบแดดอยู่ที่ชายหาดเลยพี่ปลาดาวลองคิดถึงมือพี่ปลาดาวสิคะขยับปลายนิ้วมือของพี่ปลาดาวขยับปลายนิ้วเท้าของพี่ปลาดาว ขอบคุณแสงแดดที่ให้ความอบอุ่นกับพี่ปลาดาวขอบคุณสายลมที่ทำให้พี่ปลาดาวผ่อนคลายนะคะอ่าคุณต้อยจะนับหนึ่งสองสามให้พี่ปลาดาวลุกขึ้นมานั่งประจำที่เลยแต่เป็นพี่คนเก่งนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูต้อย
สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยปริมาตรและน้ำหนัก วันนี้นะคะก็เลยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำกิจกรรมของเราในวันนี้สนุกมากเลยเด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะเนี่ยน้ำมันมีลักษณะเป็นยังไงคะที่เด็กๆสังเกตเห็น เห็นไหมคะ อ่าใสใช่ไหมคะใสไหมคะ มองเห็นอะไรมองเห็นมือครูต้อยไหมคะ อ่าทำไมถึงเรียกว่าใสล่ะเพราะมันสามารถมองทะลุผ่านวัตถุได้มองเห็นมือครูต้อยได้เห็นไหมคะมองเห็นไหมคะเอาละค่ะกิจกรรมของเราในวันนี้ชื่อกิจกรรมการจมการลอยและเรือมหาสมบัติอ๋อ วันนี้นะคะ
แต่มันมีกิโลแปดลูก
เราจะสมมุติว่าเราเป็นโจรสลัดติดอยู่ที่เกาะ แล้ว krutoy ก็มีกล่องมหาสมบัติกล่อง สมบัติของเราเห็นไหมคะเด็กๆเนี่ยเป็นโจรสลัดติดเกาะอยู่จะต้องทำเรือจะต้องต่อเรือสร้างเรือขึ้นมาให้มันลอยน้ำแล้วเอาสมบัติใส่ลงไปในเรือแล้วขนหนีไปให้ได้โอ้โหวันนี้ไม่รู้เด็กๆจะทำสำเร็จหรือเปล่าพี่คนเก่งนับหนึ่งถึงห้าให้ krutoy หน่อยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนไหนไหน อะไรคะเนี่ย โอ้ จะลูกมาเริ่มเทิมลูกนี้คืออะไรคะ แตงโมผลใหญ่ๆใช่ไหมคะใหญ่ไหมคะเนี่ย หนักหรือเบาคะ โอ้ยกไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะมันหนักอ่าต่อไปอันนี้คืออะไรคะ แอปเปิลสีอะไรคะ
แดง
มีกี่ลูกคะเนี่ย หนึ่งลูกโอ้เด็กๆสังเกตแอปเปิลกับแตงโม อันไหนใหญ่กว่ากันคะระหว่างแอปเปิลกับแตงโมอ่าเด็กๆคิดว่าอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากัน
แตงโม
อ่าเรายกดูก็รู้นะคะอันนี้ยกมือเดียวได้เลยแต่อันนี้ยกได้ไหมคะไม่ได้อ่ะมีหนึ่งแตงโมสองแอปเปิลต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย อะไรคะ อ่าสาลี่นะคะขออนุญาตวางสีอะไรคะเนี่ย สีอะไรคะ สีเหลือง yellow ใช่ไหมคะ yellow
แต่ไม่ใช่เหมือนแอปเปิ้ลแต่
ต่อไปนี้อะไรคะเนี่ย อ่าส้มเขียวนะคะ
มันนั่นน่ะ
ต่อไปอันนี้อะไรคะ
ลูกบอล
ใครตอบได้อะไรคะ
ลูกบอล
สีอะไรคะ
ฟ้า
ฟ้าเยี่ยมมากค่ะอันนี้อะไรคะบล็อกไม้ทำมาจากอะไรคะเนี่ยทำมาจากไม้สีอะไรคะสีน้ำเงินนะคะต่อไปอันนี้อะไรคะ
เลโก้
อ่าเลโก้หรือตัวต่อสีอะไรคะสีส้มเด็กๆว่ามันมีน้ำหนักเป็นยังไงเนี่ยอ่าเบามากเลยโอ้อันนี้ใครรู้จักบ้างอะไรคะเนี่ยอ่าตัวหนีบผ้านะคะสีอะไรคะสีฟ้านะคะ
เบา ใช่กับ แต่ไม่รู้แล้วว่าเบา
อ่านั่งตัวตรงก้นติดเออนี่มารยาทในการฟังและการพูดเสมอนะคะอันนี้อะไรคะเนี่ยอ่าดินน้ำมันสีอะไรคะสีส้มเก่งมากอันนี้อะไรคะเนี่ย อ่าตุ๊กตาเป็ดน้อย
เป็นเด็กเล็กเราชอบเล่นมาก
อ่าอันนี้อะไรคะใครรู้จักบ้างเนี่ยก้อนหินนะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ยช้อนอันนี้ทำมาจากอะไรคะเหล็กส่วนอันนี้เป็นช้อนอะไรคะช้อนพลาสติกนะคะเก่งมากอันนี้อะไรคะ โฟมนะคะโอ้อันนี้อะไรคะตุ๊กตาไก่โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย อ่าเทียนนะคะที่ทำมาจากดินเผาค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย อะไรคะคุณเก่งสีเทียนนะคะนี่เป็นสีเทียนเดี๋ยวก็อันนี้อะไรคะ หลอดดูดนะคะแต่เป็นขนาดใหญ่ของพี่ตะวันขอบคุณพี่ตะวันที่จะพยายามนั่งตัวตรงให้ได้ค่ะเก่งมากเลยอันนี้อะไรคะ แท่งอะไรคะแท่งไม้นะคะสีน้ำตาลสุดท้ายเลยชิ้นเล็กชิ้นนิดมากเลยอันนี้อะไรคะลวดเสียบกระดาษนะคะเราเรียกว่าลวดเสียบกระดาษเอาล่ะทีนี้ krutoy จะให้เด็กๆทายว่า
อะไรนะ
อะไรบ้างที่จะจมน้ำ
เทียนแอปเปิ้ลแน่นอนแอปเปิ้ล
เด็กๆว่า อะไรบ้าง แตงโมละหนึ่งจมใช่ไหมคะอะอะไรอีกคะที่จะจมน้ำ แอปเปิ้ลจมใช่ไหมคะอะอะไรอีกคะ อ่าบล็อกไม้จมน้ำนะเดี๋ยว krutoy แยกก่อนนะไอที่จะจมน้ำนะแตงโม อะไรอีกนะคะ ส้มอะไรอีกคะ แอปเปิ้ลก็จมบล็อกไม้จมไหมคะจมอะไรอีกอันนี้น้ำมันก็จมอะไรอีกที่จะจม เป็ดเหรอเป็ดจะจมไหมคะอ่าเป็ดไม่จมก้อนหินจมไหมจมนะคะเลโก้จมไหมไม่จมให้เด็กๆทายก่อนนะคะสาลี่จมไหมคะช้อนพลาสติกจมหรือลอย
ลอย
ลอยนะคะ ช้อนเหล็กจมหรือลอย
ลอย
ลูกบอลนี่ลอยหรือจม
ลอย
ลอยนะโฟมนะคะ
ลอย
ลอยสีเทียนนะคะ
ลอย
ลอยตัวนี้นะคะ
ลอย
ลอยนะคะอ๋อฝาขวดแบบจีบค่ะลอยหรือจม
ลอย
อ่ะอันนี้นะคะลอยหรือจม
ลอยลอยนะลอยนะ
อ่ะลอยโอเค
ลอย
เทียนนะคะลอยหรือจม
ลอยโย
ลอยหลอดลอยหรือจม
ลอย
ลอยแท่งไม้ลอยหรือจม
ลอย
ละทีนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะเป็นเหมือนที่เด็กๆคาดเดาไว้หรือเปล่าเด็กๆได้คาดเดาไว้นะคะจาก
ว้าน้ำ
จากการสังเกตนะคะ
โหเต็ม
จากประสบการณ์อ่าเด็กๆได้คาดเดาไว้อ้าวพร้อมจะทดสอบหรือยังคะ
เต็มเลย
อันนี้อะไรนะคะ
ลูกบอล
อ่าลูกบอลไหนลองทดสอบอ่าลอยหรือจมคะ
ลอย
ลอยค่ะต่อไปตุ๊กตานี่เด็กๆบอกว่าลอยอันนี้ลองวางซิคะลอยไหมคะ อ่า ลอยจริงๆด้วยเด็กๆทายถูกค่ะอ่าพี่พลอยลินมาเลยค่ะ
เอาหัว เร็วได้ได้สิไม่กล้า
มาเลย อันนี้เด็กๆบอกว่าลอยนะเดี๋ยวลองวางดูว่าจะลอยไหม ลอยไหมคะ เชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะอันนี้มาเลยค่ะอันนี้เด็กๆบอกว่าลอยนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะมันอาจจะ
น่าจะลอยนะ
ลอยไหมคะ
ไม่ลอยอ่ะ
อ่าลอยจริงๆเลยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวกันค่ะเอาอีกด้านมาเลยค่ะช้อนอันนี้เด็กๆก็บอกว่าลอยอ่ะลองใส่ลงไปสิคะหน้าเพื่อน
ลอยลอยลอย
อ่าลอยจริงๆด้วยเอาไป เออผิดไปแล้วหนึ่งอันอ่ะก้อนหินจะลอยหรือจมลองใส่สิคะอ่ะลอยค่ะน้องไอรีนมาเลยค่ะเทียนเทียนเทียนเอา
ลอย
เทียนเทียน เทียนจะลอยหรือจะจม โอ้อ่ะคนต่อไปค่ะน้องนี่ใครคะพี่เดียเหรอคะมาเลยค่ะ ใส่หน้าให้เรียบร้อยใส่หน้าให้เรียบร้อยอันนี้เราบอกว่าลอยนะคะลองใส่ลงไปสิคะ
ใส่เป้าสอง ยก
อ่าลอย
คู่ใส่เป้าคู่ขา
อันนี้นิชามาเลยค่ะลูกอ่านิชาอันนี้เราก็บอกว่าลอยค่ะ
คู่ขาใส่เป้าสองยก
เออพี่จะสองอันเลยไหมคะอ่ะลองใส่ค่ะ
ยก
ลอยเลยค่ะจะรีบไปไหนเอ่ยอ่ะพี่ฟ้ามาค่ะอันนี้ลอยหรือจมนะคะ
ลอย
ลองใส่ลงไปสิคะ
ยก
โอ้ลอยจริงๆด้วยอ่ะตรงนี้มาค่ะอันนี้เด็กๆบอกว่าลอยนะเดี๋ยวลองใส่ดู
ยก
ลอยเวลาวางค่ะสุดท้ายเลยอ่ะค่ะอันเล็กๆเนี่ยจะลอยหรือจะจมนะอันนี้ค่ะอ่าจุ๊บให้เพื่อนดูหน่อยว่าอันเล็กแค่ไหนอ่ะลองวางดูค่ะ
ยก
โอ้ อันเล็กๆทำไมไม่เบาอ่ะทำไมไม่ลอยอ่ะแปลกไหมคะแปลกนะเนาะ
ยังไม่
อ่า
เอาไม่ใช่ใส่เกลือมันจะไปยก
ต่อไปทีนี้เราจะมาดูว่าที่เด็กๆบอกว่ามันจะจมอันนี้กัปตันใหญ่มาเลยกัปตันเล็กค่ะมาก่อนค่ะก้อนหินลอยหรือจมเออ ลองใส่ลงไปสิคะ โอ้ มาเลยค่ะขอบคุณค่ะอ่ะตะวันมาตะวันช้อนนะลองใส่ลงไปสิคะช้อนเล็ก ไปนอนอยู่ข้างล่างเลยขอบคุณค่ะกัปตันใหญ่มาสีเทียนสีเทียน
ลอยลอยแต่มันอะไร
ลอยหรือจม โอ้อันนี้ลอยค่ะเราบอกว่ามันจะจมแต่ว่ามันลอยต่อไปพี่ฟ้ามาค่ะ
คนก็ได้นานๆมันจะอะไร
นะคะบล็อกไม้ดีว่าจมนะพี่ฟ้าลองใส่ลงไป
นี่คืออะไรวะจริง
ว้าวบล็อกไม้ลอยขอบคุณค่ะ ทำไมไม้มันลอยเราคิดว่ามันหนักนะอันนี้ก็จะเป็นคนทดสอบว่าอันนี้อะไรนะคะไปวางเลยนะก็ติดอะไรคะก็ติดพื้นเพื่อนมองไม่เห็นส้มเด็กๆบอกว่าส้มจะจม อ๋อจมจริงๆด้วย อ่านั่งที่สัญลักษณ์ค่ะลูกสาลี่เด็กๆบอกว่ามันจะจม ทำไมสาลี่มันลอยน้ำได้อะ ต่อไปแอปเปิลเด็กๆบอกว่ามันจะจมน้ำนะแอปเปิลเนี่ย
ครูคะครูคะครูคะของลอยน้ำเยอะมากเลย
ต่อไปดินน้ำมันจมหรือลอยเด็กๆว่าอ่ะดูดีค่ะดินน้ำมันนี่สีอะไรคะมันเป็นรูปอะไรคะเนี่ยวงกลมดูดีๆนะก็ต้องใส่ดินน้ำมันลงไป สุดท้ายเลยแตงโม เด็กๆบอกว่าแตงโมจมแน่นอนคุณต้องใส่แล้ว ว่าลอยไม่ใช่ว่าจมน้ำใส่แล้วนะคะช่วยนับหน่อยเร็วหนึ่งสองสามเลยค่ะ ลอยจมโอ้ยแตงโมลอยน้ำเฉยเลยทำไมมันหนักอะทำไมมันถึงลอยนะคะเด็ก อ๋อเด็กกับพี่นั่งที่ก่อนเด็กไปเชิญค่ะโอเคเลยค่ะอยู่ตรงนั้นก็มองเห็นนั่งตัวตรงทำไมแตงโมถึงลอยน้ำได้ ข้างในแตงโมเด็กๆเคยเห็นไหมคะมันมีอะไรอยู่ มันมีน้ำใช่ไหมคะเนื้อของแตงโมมันจะมีรูๆพุนๆอยู่ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เหมือนมีน้ำหนักแต่ข้างในมันไม่แน่นใช่ไหมคะมันไม่แข็งมันอ่อนๆนุ่มๆมันก็เลยทำให้สามารถลอยตัวบนน้ำได้พี่ฟ้าเชิญนั่งที่ค่ะอ่าอันนี้เราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะใครสงสัยอะไรเดี๋ยวมาดู
ครูคะเสื้อสีจะไปยังงานมันจะละลาย
ในดูใต้น้ำสิคะมีอะไรจมอยู่ใต้น้ำบ้างอะ มีน้ำมันมีส้มนะ อ่าเชิญค่ะนั่งประจำสัญลักษณ์เลย พร้อมไหมยังคะ อ่าคนเก่งเอามือวางที่ตักชูนิ้วชี้ขึ้นมาหนึ่งนิ้วกลายเป็นหนอนกระดือกระดือเก่งมากเลยนิ้วชี้ของหนูอยู่ไหนชูให้คุณครูดูหน่อยเอาวางที่ปากน้อยๆแล้วฟังคุณครูให้ดีค่ะสีฟ้ายืนขึ้นค่ะจับมือเป็นวงกลมอยู่ตรงนู้นเลยสีแดงยืนขึ้นค่ะมาจับมือเป็นวงกลมทางนี้เลยค่ะอ่าจับมือเป็นวงกลมเราสีฟ้าไปตรงนู้นค่ะสีแดงมาตรงนี้ค่ะสีแดงมาตรงนี้ค่ะสีเหลืองไปตรงนู้นค่ะสีเขียวมาตรงนี้ค่ะอ่าจับวงกลมขออนุญาตจัดกลุ่มเด็กๆก่อนนะคะอ่ากลุ่มนี้ขยับมาตรงนี้นึงค่ะขยับมาตรงนี้นึงค่ะขยับมา กลุ่มนี้ขยับมาตรงนี้นิดนึงค่ะ อ่ะกลุ่มนี้ลุกขึ้นก่อนค่ะคุณต้นอนุญาตให้นั่งหรือยังคะยังเลยค่ะกลุ่มนี้ขออนุญาตขยับมาทางนี้หน่อยค่ะขยับมาอีกค่ะขยับมาอีกค่ะขยับมาอีกค่ะโอเคค่ะกลุ่มนี้ขยับมาอีกค่ะขยับมาอีกโอเคค่ะจับมือกันเป็นวงกลมค่ะจับมือกันเป็นวงกลมจับมือกันเป็นวงกลมแล้วทำตามกลมกลมกลมเชิญนั่งลงเลยค่ะเอาละค่ะตัวแทนกลุ่มสีฟ้าขอเชิญพี่ดารินไปยกเสือมาปูหนึ่งผืนค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ภารกิจของโจรสลัดวันนี้ก็คือพี่ๆต้องสร้างเรือขนสมบัติ เพื่อจะเอาสมบัติไปขึ้นฝั่งให้ได้นะคะทีนี้เราจะทำยังไงล่ะเรือของเราถึงจะลอยน้ำและขนสมบัติได้พี่ๆอยากทำกิจกรรมหรือยังคะ อยากแล้วนะคะอยากแล้วขอเชิญตัวแทนพี่คนเก่งแต่ละกลุ่มนะคะวางน้ำมาหนึ่งกะละมังด้วยความระมัดระวังค่ะไหวไหมคะลูก ได้นะคะเยี่ยมมากเลยค่ะโอ้ใช้แรงเยอะมากเลย โอ้ไว้นะคะต่อไปกลุ่มสีฟ้าค่ะให้อลินกับแอร์พอร์ตไปช่วยกันยกน้ำมาหนึ่งกะละมังค่ะสองคนค่ะนี่คะเราใช้พลังงานของเราในการทำงานเห็นไหมคะค่อยๆวางนะคะเอาวางตรงกลางวงกลมเลยค่ะ อ่าและทีนี้นะคะสังเกตเลยสังเกตเลยในถาดมีอะไรคะพี่ๆ ในถาดมีอะไรคะตอบคุณครูหน่อยค่ะหยิบก้อนดินน้ำมันขึ้นมาหน่อยค่ะเป็นรูปอะไรคะ วงกลมเมื่อกี้เราเอาใส่ลงไปแล้วมันเป็นยังไงคะ จมหรือลอยคะ จมน้ำแสดงว่าดินน้ำมันก้อนกลมๆแบบนี้จมน้ำใช่ไหมคะอ้าวแต่ละกลุ่มชูดินน้ำมันขึ้นมาหนึ่งก้อนค่ะ เอาอีกก้อนหนึ่งวางลงไว้ก่อนค่ะเลือกมาหนึ่งก้อน ลองเอาใส่ลงไปในน้ำสิคะเป็นยังไง อ่า อ่ากลุ่มนี้ใส่ลงไปปุ๊บจมปั๊บเลยใช่ไหมคะปุ๊บก็จมปั๊บเหมือนกัน อ่าเด็กๆสังเกตไหมคะเด็กๆสังเกตเห็นว่าพอเราใส่ดินน้ำมันก้อนวงกลมลงไปเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าแบบนี้เด็กๆว่าเราจะทำเป็นเรือได้ไหมคะ ไม่ได้ นี่ให้พี่ๆช่วยกันเปลี่ยนแปลงออกแบบรูปร่างของดินน้ำมันให้เป็นเรือสิคะทำยังไงอ่ะช่วยกันค่ะลองทำให้ดินน้ำมันเป็นเรือก่อน นาวาจะทำยังไงครับ อ๋อ นาวาจะทำให้มันเป็นเส้นๆแบบนั้นก่อนเหรอครับ
แล้วค่อยปักหัวเรือนี่
อ๋อ
ทำไมเสานี่มันออจังละวะตอนออเนี่ยไปจะปักจนเป็น
คะ อ่าดูก่อนนะคะกลุ่มนี้เขาจะทำให้มันแบนก่อน แล้วก็จะทำให้มันเป็นเรืออ่าลองดูค่ะ เอานอกจากจะลอยน้ำได้แล้วมันจะต้องขนสมบัติได้ด้วยค่ะดูสิคะมันจะเป็นไปได้ไหม อ่ากลุ่มนี้เขาได้รูปร่างของเรือมาแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่มีที่ใส่สมบัติใช่ไหมคะ อ่าต้องทำที่ใส่สมบัติเราจะแข่งกันอีกนะคะว่ากลุ่มไหนจะขนสมบัติได้เรือของกลุ่มไหนจะขนสมบัติได้เยอะที่สุด คือไม่จมน้ำอะค่ะแล้วใส่สมบัติได้เยอะที่สุดเลย อ่าช่วยกันเลยค่ะอ่าเขาเกือบจะได้เรือแล้วค่ะกลุ่มนี้ทำยังไงมันถึงจะลอยน้ำได้เราจะเอาสมบัติใส่ตรงไหนคะ อ่าดูเพลงในชูเรือให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อมันจะลอยน้ำได้หรือเปล่าเอาให้สมบูรณ์ก่อนนะคะค่อยทดลองนะคะ เอาละช่วยกันนะคะ หนูคิดว่ามันจะลอยน้ำได้ไหม อานาวาลองเอาใส่น้ำลงไปสิคะมันจะลอยน้ำได้ไหม อ่าไม่ได้เห็นไหมคะเอาออกมาค่ะต้องออกแบบใหม่แล้วค่ะ <laughs> แสดงว่ามันใหญ่เกินไปและมันก็หนักเกินไป ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ลำเล็กก็ได้ครับเราทำให้มันบางๆได้ไหมครับไอ้ก้อนกลมๆนั่นน่ะนาวาทำให้มันบางๆได้ไหมครับอ่าทำยังไงลองแก้ปัญหาดูนะครับค่ะอ่ะหนูลองเอาใส่น้ำดูค่ะ อ่าจมเลยเห็นไหมคะไม่ได้เอากลับขึ้นมาใหม่ค่ะ อ่าเช็ดอ่าช่วยกันเช็ดมือออกแบบค่ะอ่าอ่าเพลงเพลงรอของเพลงใส่ดูสิคะ อ่าลองดูค่ะว่ามันจะลอยไหม อย่าลืมนะคะเงื่อนไขก็คือหนึ่งต้องลอยน้ำได้สองต้องขนสมบัติได้และใครจะขนสมบัติได้เยอะที่สุดไหนลองใส่ลงไปสิคะ อ่ายังจมอยู่เลยเอาออกมาเลยค่ะยังจมถ้ามันยังจมแสดงว่าเรือของเรามันหนักเกินไปค่ะต้องทำให้มันเบาๆและบางๆแล้วเห็นไหมคะในนาวาลองวางใหม่สิคะโอ้มีน้ำเข้าอยู่ลองแก้ไขสิคะทำยังไงเออเรือของเขาลอยได้แล้วหนึ่งลำเห็นไหม เอาละสิเอาอันนี้หรือยังจะเอาลำนี้เลยไหม อ่ะลองทำอีกนิดนึงซ่อมแซมอีกนิดนึง ไม่แย่งกันช่วยกันหนึ่ง สอง ได้ห้าอันก็จมไปซะแล้ว เอาแก้ไขเรือแก้ไขเรือ ฮะ อ๋อ ได้เยอะขึ้นมาอีกหนึ่งอันอันที่สิบจมเมื่อกี้เก้าจมได้ขึ้นมาอีกหนึ่งอันแสดงว่าแก้ไขเรือได้ดีมากเลยเอาลองใหม่ลองใหม่ ช่วยกันใส่ใหม่ อันนี้ได้แค่สี่ก็จมเอาใหม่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 เล็ด อ่าช่วยกันลองช่วยกันว่ามันจะได้กี่อันนับด้วยนะคะว่าจะขนสมบัติได้กี่อัน นับด้วยสาม สี่ ห้าแล้วน้ำเข้าแล้วค่ะอ่าได้แค่ห้าก็จมเอาสมบัติออกแล้วลองซ่อมเรือใหม่ค่ะลองออกแบบเรือใหม่สิให้มันสูงกว่าเดิมไหมให้มันกว้างกว่าเดิมไหมเพราะมันใส่ได้แค่ห้าอันเองตัวเองเลยลองใส่ได้อะไรแล้วลูกสองสาม สี่ ห้าเอาที่มันใส่ได้นะคะถ้าจะรู้ว่าจะจมก็พอนะคะ โอ้ใกล้จะจมยัง
ใช่แล้ว
เจ็ด
ไม่ต้องพอ
แปดอ้ายแปดแล้วนะว่าจะจมแล้วยัง เอาพอก่อนนะว่าพอแล้วพอแล้วได้เก้าอันนะ เด็กๆทำเรือถ้าเราเอาดินน้ำมันใส่ลงไปมันเป็นยังไงนะคะ เป็นก้อนแบบนี้คือจมเลยแต่พอเราเปลี่ยนรูปร่างของดินน้ำมันเป็นอะไรคะ เป็นทำเป็นเรือแต่เรือลำนี้มันเป็นยังไงคะ ดินน้ำมันมันเป็นยังไง มันบางและมันก็โค้งขึ้นมาเหมือนเรือใช่ไหมคะเหมือนนาวาเขาทำได้สวยมากเลยเห็นไหมคะโค้งขึ้นมาเหมือนเรือพอเราวางลงไปมันแตกต่างกันเลยมันเป็นยังไงคะ อ่ามันลอยพอโจรสลัดต่อเรือสร้างเรือได้แล้วโจรสลัดก็ขนอะไรทันทีคะขนสมบัติอ่ะลองช่วย krutoy นับเลยค่ะ ลงหรือยังคะสอง
สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
เรือโจรสลัดนั้นโจรสลัดลำนี้สามารถขนสมบัติเป็นเงินได้เก้าแท่งเลยเก่งมากเลยค่ะ แสดงว่าอะไรที่มีพื้นที่ผิวสัมผิวสัมผัสกับน้ำเยอะมันก็ทำให้ลอยน้ำได้ใช่ไหมคะบางบางเบาๆแล้วก็น้ำเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะพอเป็นกลมๆอย่างนี้คือจมดิ่งลงไปปุ๊บอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ